อันนี้เปรตเด็ก มีเลือดดำไหลออกจากปาก เลือดสีดำเนี่ยมันออกมา เปรตเด็ก นั่นยืน นี่นั่ง อาเจียนออกมาเป็นเลือดสีดำเปรตเด็กถ้าตอนเป็นมนุษย์เป็นเด็กเปรต
เด็กเปรต
นี่มีเรื่องราวทีเดียวแหละ ที่จริงเขาก็เป็นคนขยันนะ ทั้งสองคนพี่น้องเนี่ย ออกไปทำมาหากินเอาของเนี่ยไปขาย แล้วก็จะได้เอาเงินมา ซื้ออาหาร เลี้ยงดูครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้น นี่กำลังขายของอยู่ พอได้เงินมาก็ไปให้แม่ แม่มีศรัทธา นิมนต์พระขีณาสพทั้งหลายมาฉันยังเรือนของตน นี่แม่ของเด็กทั้งสองนะ แต่ว่าเด็กทั้งสองไม่พอใจ ด่าว่าทำไมแม่เนี่ย จึงให้สิ่งของของพวกเราแก่พวกสมณะ แล้วก็พูดด้วยความโกรธว่าขอให้โลหิตดำจงไหลออกจากปากของพวกสมณะ ผู้บริโภคภาชนะที่แม่ให้แล้วเถิด
โอ้
นี่กำลังบริภาษ สมณะ คล้ายๆกับเงินทองก็สามาซื้ออาหารมา ไว้ที่บ้านแต่แม่ก็เอาไปเลี้ยงพระ พระจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยตัวน่ะเหนื่อยเกือบตายก็จะได้เงินทองมาซื้ออาหาร ก็เลยโกรธก็เลยด่าว่า ขอให้ โลหิตดำไหลออกจากปากของสมณะ ผู้บริโภคโภชนะที่แม่ให้ไปแล้ว นี่เป็นวจีกรรมที่ประกอบไปด้วยความโกรธ และความไม่รู้นะว่ามันเป็นโทษเป็นภัย